อันนี้ก็5 บาทเหมือนกันนะคะ5 บาทแบบ11อันนี้ก็เรียงเลขค่ะของป้านาถนะคะป้านาถเก็บไว้เรียงเลขแต่อันนี้เป็นใบบนที่เขาเก็บไว้เขาก็จะมี ตำหนินิดนึง ไม่ได้ขาดนะคะแต่เขา งอ ใช่ไม่ได้ขาดเนื้อไม่ได้หายไป นี่ไง เนื้อไม่ได้หาย เมื่อกี้เห็นเว้านึกว่าขาด นึกว่าแหว่ง ไม่ได้แหว่ง เหมือนโดนกระแทก ปกติละ ค่ะ เป็นธนบัตรแบบที่11ชนิดราคา5 บาทแบบที่11นี้จะเริ่มมีแบงค์500แล้วนะคะ500แบบ11ก็คือ500พระปรางอะค่ะ หลายคนคงจะจำได้เนาะบางคนก็เคยใช้อะส่วนมากนะรุ่นป้านาถเคยใช้ทุกคนแหละ แบงค์500พระปรางเป็นแบงค์500แบบแรกของในหลวงรัชกาลที่9แบงค์500ใบแรกนะคะเป็นที่นิยมอยู่นะตอนนี้ที่แบงค์ที่ขายได้นะคะก็จะมีพระปรางนี่แหละค่ะที่ยังพอมีราคาแบงค์500นะคะแบบ13ประจัมโบ้ใหญ่ๆเลยก็ไม่มีนะคะไม่มีราคาจะมามีแค่นี้แหละค่ะแบบ11แบบ12ไม่มีแบงค์500แบบ10มีใบเดียวใบร้อยใบเดียวนะคะแบบ10แบบที่1ไอแบบที่9ยังไม่มีแบงค์500แบบ10ก็จะมี แบงค์ร้อยใบเดียวแบบ11แบบนี้นะคะ มีแบงค์5มีแบงค์5 บาท5 บาทแบงค์แรกแบงค์เล็กสุดนะคะแบงค์เล็กสุด5 บาท แล้วก็แบงค์ที่ใช้แบงค์แรกก็คือ แบงค์500อย่างที่ป้านาบอกนะแบงค์พระปรางค่ะ ธนบัตรแบบที่11นะคะอันนี้แบบที่11ชนิดราคา5 บาทเริ่มออกใช้เมื่อวันที่24เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2512 2512ค่ะ ใครทันบ้างนะคะ ใครทันได้ใช้บ้างเนี่ยค่ะ2512นะ ขนาดความกว้างของธนบัตรนะคะ 6.7 เซนยาว13 เซนเนี่ยค่ะเขาเล็กลงมาเยอะมากค่ะเล็กๆจากที่แบบแรกนะอันนี้แบบประมาณว่าสากลนะเนาะเอาเท่าแบบทั่วๆไป สากลนิยม อันนี้เป็นรับซื้อมาเลขเรียงนะคะเลขเรียงแต่ไม่ได้เต็มแหนบ อันนี้เป็นขายใบละ140ค่ะเท่ากัน150อันนี้จะหายากกว่า โอเค ก็ จบเนาะธนบัตร2รุ่น